เรากำลังจะ Happy Birthday to you พี่เจ๋งนะคะนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค
เป่าแทนค่ะ
อ่าเนเน่เตรียมเนเน่เตรียม
โอเค Happy birthday to you
ให้พี่เจ๋งเลยนะให้พี่เจ๋งกินเหล้า
อ่าแทนพี่เจ๋งแทนพี่เจ๋ง
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
พี่เจ๋ง
ให้พี่เบิร์ดเดี๋ยวนี้
Happy birthday พี่เจ๋งค่ะ
อ่า เนเน่เป่าแทนเร็ว
ทำที
เออนี่เปล่า
อีกแรงๆดิให้หมดดับทัน
อ่ะไม่ถึง
เออ นี่อีก
เร็ว เกินเปล่าไม่ถึง
เย้
เย้
เปิดไฟ
อ้าว
เปิดไฟ เปิดไฟ
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่เจ๋งนี่ วันนี้วันเกิดพี่เจ๋งแต่ว่าแม่แม่ๆกับเพื่อนแม่แม่ๆ
อุ้ย
กินแทนจ้า
คนอยากจะกินจ้า
จริงจังกว่าทุกสิ่ง ก็เรื่องกินนี่แหละจ้า
โอ้ยแสบแสบดากเด้ออืมเอาวันนี้ผัดหอยลายเด้อ หอยลายไหมหอยลายไหมลายไหม
ไม่ได้ค่ะ
หน่อย
นายนุ้ยหนูถ่ายแล้วนะนายนุ้ยหนูถ่ายไปแล้วนะ
ค่ะ
ถ่ายไปแล้ว
เอาขึ้นไปกินบนบ้านไหมยุงจะได้ไม่กัดเอาไหม
เบาได้เบา
แก้วใครเป็นแก้วใครก็ไม่รู้เขาเห็นพี่จิมบอกว่า
เอาไม่ได้ใส่ในนี้ใช่ไหม
กลัวมันไอ้นี่อะค่ะมันล้นไงใช่
จริงๆเราจะใส่อันนี้นะคะ
มันจะล้น
แต่ทีนี้ว่ามันล้นๆนะคะ ก็จะเป็นอันนี้อืม
สวยสวยสวยนะ
สวยเท่าหนูไหม
สวยเท่า
สวยน้อยกว่าหนู
สวยที่สุดในโลกค่ะ
โอเค